อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมเนาะอ่ามื้อนี้ มาติดตาม เนาะ โค้งสุดท้ายครับผม อยู่ที่วังจอกหลอกเนาะอันนี้เป็น เลขครับเนาะชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อ ชุดต่องวด เนาะอยู่ที่วังจอกหลอกชุดต่องวดครับผมปู่ฤาษีไหมาตั้งสี่ เนาะ อ่า นี่คือชุดต่องวดครับผม อ่ะแปดสี่ศูนย์ สี่แปดศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่งแปดได้พี่น้องเด้ออันนี้คือชุดต่องวดเอามือนี้มาติดตามโค้งชุดไทาย ว่าปู่ฤาษีวังจอกหลอกจะให้ตัวไหน เนาะจะเน้นตัวไหนหรือว่าจะมีเพิ่มเติมไหมรอติดตามรับชมรับฟังนำ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นน่ะอืม
ตัวได้อีกล่ะ
ลองเขียนไว้ดิอ่ะอ่ะเขียนไว้
เขียนไว้
เออเขียนไว้ก่อน
เออ
อืมเขียนไว้เลย
เขียนไว้ยังเขียนยังอยู่ละปู
เออ
ตัวเลขที่เพิ่นไปเอามาไว้
อ่าอ่า
อืม
อ้าวพี่น้อง
เขียนไว้นะ อ่า เขียนอย่างนี้ได้นะ
ฮะ
เขียนอย่างนี้นะ เขียนตามเลยเดี๋ยวมันจะลืม
เขียน ยังกับปู สอง
เออ
โอ้
แล้วก็เขียนอีกตัวเดียวกันนั่นน่ะอยู่แถวล่างอีก
อ่ะ
ถัดไปนั่นน่ะเออตรงตรงกันนั่นน่ะตรงเออนั่นถูกถูกถูกอ่ะ
ฮะ
ใช่
สอง
อืมสองคือเก่า อืม
ไม่เสีย
แล้วก็เขียนเลขขีดเนี่ยนะ
ขีด
อืมแล้วก็เขียนตัวเดิมเนี่ยนะนี่นี่
สี่
เอาปูทำไมไม่ง่ายไม่ได้อย่างงี้นี่นี่ขึ้นมา
อื
ตัวเก่าเลย
มีแต่เลขผีบางอันแต่ว่า
ม
โอ้เด็กผี
อืม แต่ว่า เราบอกอยู่อยู่ท้ายอย่างนี้นี่อย่าให้กลับไปอยู่ไส
อืม
นี่บ่
อืม
บ่บ่ให้เด้งไปเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ว่าเด้งหน้าเด้งหลังเด้งกลับไปกลับมาเดี๋ยวนี้อันนี้
อืม
คือของแท้ของมันเลยนี่
โอ
ยกบน้นี่ที่จะบอกให้
อืม
นี่อันนี้ปูว่าอยู่เลย แต่ว่าปูก็ว่าอยู่ในนี่ทั้งทั้งงวดวันที่เท่าไหร่ออก
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเลย
สิบหกพฤศจิกายน
อยู่นี่เลยแต่ปูไม่ได้ชี้ว่าตัวนี้คู่นี้คู่นี้นะ
โอ
แต่อันนี้ปูก็เข้าใจว่าอันนี้คงจะเป็นรอบแรกเนี่ยโว้ย
้ โอ้เพิ่นไปเอามาไว้สองงวดซ้อน
อืมแต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมเป็นล็อกอย่างเงี้ยนะ
อ่า
สี่เหลี่ยมตีเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้จับ
สี่เหลี่ยม
อ่าเป็นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้หมดทุกตัวเลยนี่
ครับ อืม
อื
อ่า
ม
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไว้หมดทุกตัวนี่
อืม
สี่เหลี่ยม
อ่า
ตีกรอบสี่เหลี่ยม
โอ้ตีกว่าไป
อ่าตีกรอบไว้
ทุกตัว
อืม เออสี่อย่างนี้เลยเอออย่างนี้แหละสี่
แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะให้อยู่ล็อกใดจักสิบ่
อืม
มันก็ไม่ยากพี่น้อง
เออคือบ่ยากจังไง
อืม
ขั้นเพิ่นว่าให้มาสองงวดพี่น้องมันเลขมันตรงกันใช่ไหม
โอ้
โอ้
อ่าไม่ไม่ยากเด้เลขเลขมัน
<laughs> หน้าก็คือกันหลังก็คือกัน
อ่าซ้ำซ้ำกันอยู่พี่น้อง
อืม
เลขมันซ้ำกันอยู่
แต่ทำงามๆที่ทำเหมือนที่ปู่มาให้เบิ่งดิขีดก็งอกลงตรงนี้ก็ขีดตีนอย่างงี้ดิ
หืม โอ้
อืม
อิหยังอีกล่ะปู่
ก็งอกก็งอกเออให้มันถูกลักษณะ
ก็งอกลงไปนี่เออเออนี่
อ่า
งอกมา
เออเพราะเราเอามาอย่างนี้เนาะ
โอ้มาจังซี่
อ่าเพิ่นเอาโอ้เพิ่นเอามาจังซี่
เออ นี่เนี่ย
โอ้ เพิ่น
อันนี้เราบอกให้ขยับไปไหนเลยนี่
หื
เอออันนี้เราบอกให้ขยับไปไหน
ตัวท้ายนี่
ตัวท้ายนี่
อืม
ให้อยู่จังซี่เลย
อันนี้ปู่เลยมันตื่นมาเลยเข้าใจความหมายป่ะเอามัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันคงจะเป็น เป็นงวดวันที่หนึ่งนี่บ่น้อยมาแล้วว่าสองงว้ดอยู่นี่เลย
โอ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเว้าก็คือว่าเอามาไว้สองงวด
อืม เมื่อวันนี้เป็นวันของผีล้วนๆเลยว่างั้น
ครับผม
บ่มีเทวดาบ่เกี่ยวกันเลยว่างั้น
อื
อืม
อืม
ม
คล้ายๆสมมติว่า ยมทูตเขาปล่อยผีเนาะ
อืม
วันปล่อยผี วันฮาโลวีน
ถ้า
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราศาสนาพุทธเป็นวันตักบาตรเทโบโบหนะก็
ครับ
อันนั้นทำไมว่าเป็นวันของผีหรือผีชวนญาติจะมารับบุญบอก
อ่า โอ้
แต่ว่ามหาเฮงเข้าใจว่าเป็นวันอะไรนะ
เป็นวัน
วันวันอะไร
วันฮาโลวีนได้ยิน
ฮาโลวีน
ได้ยินว่าซั่นละ
อืม
วันของอันต่างประเทศเพิ่น
ต่างต่างประเทศของฝรั่งมังค่า
อืม อืม
อืม
อ้าว
นี่
เพิ่นก็เลยว่าเอามาให้ไว้แล้วแต่ว่ามันก็ มีสองแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อสองแปดสี่สองหนึ่งสี่ อ่าเลขซ้ำๆกันเพียงแต่ว่าหลักสิบ ต่างกัน
อืม
อันนี้ความเข้าใจปู่ว่าตัวนี้มันจะเป็นวันที่หนึ่ง
ฮะ อ่า
อันนี้เป็นวันที่สิบหก
โอ้ ให้
ถ้าคิดตรงกับความหมายของปู่ว่ามานี่ก็ป่วย
ที่เพิ่นสื่อสารมา
อ่าที่เป็นสื่อสารมา
โอ้
บ่แม่นว่ามาปลูกธรรมดาเนี่ยปลูกสองรอบรุ่น
โอ
กลัวจะบ่เข้าใจ
้
สองรอบเลย
อืม
ยัน
เอา ไม่มาแล้วก็มามาอีกเนาะนี่
อื
อื
ม
ม
ลุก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 ว่างั้น
โอ้
มันนั่งลงตรงก้อนหินนะลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ให้ดูนี่ว่างั้น
โอ
จ้มอยู่นั่นน่ะโหวันนั้นก็จมจุดธูปจุดเทียนเนี่ยบอกจุดทอดทางจุดมามัด
อืม
อื
อืม
อืม
ม
จมอยู่นั่นแหละว่างั้น
อืม
บัดนี้ออกพรรษาเลยไปมาให้ก่อนมัดบัดนี้อืม
เออ
อ่า
ออกออกพรรษาแล้วว่างั้นนี่แหละอันนี้เข้าใจสื่อสารดูแล้วอาจจะเป็นชุดแรกของวันที่หนึ่ง อันนี้ความเข้าใจของปู่เนอะ
อืม ครับ อืม อ่า อาจจะเป็นวันที่หนึ่งอ่าชุดข้างบนนี่
อืม
อืม
อ่า เอาพี่น้อง
แต่มันจะมาทางไหนแต่ว่าสองตัวนี้มันเหมือนกันนี่
อืม เหมือนกัน
มันเหมือนกันแหละปู่
เออ
อ่าหลักร้อยกับหลักหน่วยเหมือนกันเลย
อืมมีเปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้
บ่ ครับผม อืม
อันนี้พี่น้องไปหาจับดูรัฐบาลไทยก็ได้อยู่อาจจะมีค้างอยู่ละใกล้เลขจะออกเหลือวันที่เท่าไหร่ล่ะ
มันสิออกแล้วนี่ปู่
เหลืออีกวันเดียว
สิออกแล้วนี่
เหลือออกเหลืออีกวันเดียวคืนนี้แหละเนาะ
อืม อืมคืนนี้แหละ
อืมออกกระปู
น่า
อ่า
แตก
วันพรุ่งนี้เป็นวันตัดสินแหละศาลโลกแล้ววันพรุ่งนี้
อื ม
อ่า
เอา
อืม
สิเอาไล่ได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า จับว่าเลขเลขลาวพัฒนามันออก
อ่า
หึ
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะตัวนี้นี่แม่นบอกที่ว่ามันออก
อืม
อ่า ออกไปละ
เอ้ามันทำไมเป็นตัวเดียวกันเนาะนี่
โอ้
โอ้
ประเทศแท้มาจากนี่บ่ปู่
หืม
เลขที่สองสองสี่มาจากนี่บ่มาจากช่องนี่บ่
โอ้ ออกไปแล้วติ
ออกไปแล้ว
นี่แล้ว
เอาวันวันพุธ
เอาวันพุธก็มีด้วยล่ะ
วันพุธเนี่ย
เออ
หลังจากรัฐบาลไทยแล้วก็คำคำมากก็ ต่อ รัฐบาลฟัง ขามโค้งเลยแหล้ว
อันนี้ พูดกับปูด้วยนี่ ตัวจริงเสียงจริงนี่คือยืนยันว่าเป็นเป็นของรัฐบาล
อืม
อ่า
อืมเป็นของรัฐบาลง่ายๆ
อืม
ครับ อืม โอ้ พี่น้องเอ้ย สองงวดซ้อนได้เด้อนี่เอามาไว้เนี่ยบ่แม่นว่างวดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
สองงวดซ้อนเอามาไว้แล้ว
พี่น้องจะเอางวดใดก่อน
เออถ้าถ้าออกแล้วถ้าเขาขายซื้อไว้เลยบัตรอ่า
อ่า อ่าเพราะว่าถือว่ารู้ล่วงหน้าเลยเด้นี่
อืม อืม
อืมนี่แล้ว
อ่า ว่าต้อง ไปหาที่ไหน
อืม
เพราะว่ามีอยู่นี่สองงวดติด
อืม
สองงวดติดสองงวดซ้อนเลย อ่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา
เหลือเหลือเหลือรอบวันที่หนึ่งมาขึ้นตัวนี้
ครับ
ต่อไปเป็นตัวนี้มันก็จะเป็นไปได้อยู่เนาะ
ครับผม
แต่เน้นๆคือนี่นะชุดแรก
ข้างบนนี่เตปู
ข้างบนนี่นะเพราะว่าเอาตัวนี้เรามากองให้เรานี่เนี่ยคัดคัดให้เบิ่งนะวางตรงติกาน้ำนั่นนะดำๆนั่นนะ
โอ้ โอ้ เพิ่นแยกไว้อยู่
แยกไว้อยู่
มาคัดไว้
อ่า
เอามาก็มาเอาเอาเหมือนกัน บานนี้ก็เลยเงียบไป
อ่า
ก็จำได้อยู่หรอกแต่ก็อยู่เฉยๆนะ
โอ้
อันนี้บานนี้มาอีกแล้วบานนี้ลุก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 กูงั้น
อืม
เป็นอย่างอีกมั้งนี่ ก็เอาตัวเก่าเนี่ยมาให้เบิ่งอีก
อืม เออตกความ
ถึงสองรอบกลัวจะ
เพิ่นจับไว้ให้พร้อมเนาะ
อืม
เพิ่นเลี้ยงไว้ให้พร้อมว้า
โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะ
ทีแรกก็เอามาด้วยกันหมดอ่ะบ่รู้เราว่าเป็นเลขอะไรเป็นเลขอะไรนะ
อ่า โอ้
อืม
คุกเข้ากันมาเลยเจ
อ่า
แต่อะไรมาจับเลี้ยงให้ไหม
จับเรียงให้ใหม่
ให้มันถือตำแหน่ง
อ่าให้มันลงตรงเอาทำไมอยู่ข้างล่างข้างหลังเหมือนกันไปหมดดิ
อืม
โอ้
นี่แต่ตัวเก่าเลยเนาะ
หืม
ซีซีมันก็ออกไปแล้ว
เอาตัวเก่า
ซีซีมันออกไปแล้วนะ
เออ
อื อืม
ไม่นี่
เออไม่แน่
เอาสองงวดซ้อนเลยพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
อ่า เห็นแล้วงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ก็วันที่สิบหกพฤศจิกา
อืม
ก็มีอยู่ในนี้ อ่า เพราะว่าเปิดออกมาไว้แล้วสองงวดแล้วเนาะ
อันนี้ถ้าจะไปต่างประเทศ
ฮะ
ถ้าถ้าเราจะเอาต่างประเทศด้วย
อ่า
มันอาจจะมาอยู่
โอ
อืม
เออ้
อาจจะเอาอยู่ในชุดนี้เลย
เออชุดนี้เลย
อ่าต่างประเทศ
เออ
อ่าวันพุธพี่กันได้พี่น้อง
เราขึ้นสกายแลบอย่างนี้เลยบ้านนี้ถ้าต่างประเทศขึ้นสกายแลบอย่างนี้เลย้
ฮะ โอ
เออ
ถ้าต่างประเทศเอาไล่ตั้งบาทนี่
อะไรตั้งเลย
โอ
บ่ต้องคิดอย่างหลาย
้พี่น้องเอ้ยบาทเอ้ย
เอออันนี้พูดให้มันจบข่าวเลย
ได้สองต่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้สองต่อ
อ่า
นี่นะถ้าเอาสกายแลบเลย
อ่า โอ
ถ้านี่ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันไปแล้วเนาะสี่สี่
้ โอ้ไล่รองไล่ตั้ง
เออ
มันจะมาอีกก็ไม่รู้หรอกพ่อ
เออ
โอ้
โอ
มันห้าม้บ่ได้เลย
เมื่อวานนี่ถ้าถ้าได้ชุดนี้นี่
เออแตกอะไร
แตกเลยได้นี่
อาญะ
นี่
มาซะก็ดีอยู่แล้วลืมบอกให้เข้ามาซะเข้ามาซะ
โอ้
ก็ไม่
เมื่อ
อาญะ
ได้บอกหรอกแต่แต่ว่าก็
วานนี่ถ้าได้ชุดนี้นี่ แตกเลยนี่
เออแตกไปแล้ว
อืม
ของจริงเลย
ของจริงเลยแล้ว เอาวัน อ่า
วันพุธ
วันพุธนี่พี่น้องวันที่หนึ่งเนอะมีทั้งรัฐบาลไทย เนาะแล้วก็ค่ำๆมากกับมีทั้งฟังตรงข้ามเนาะฟัง ลาวเพิ่น
แต่ว่าถ้าได้คลิปชุดนี้ไปดูแล้ว อยู่ภายในนี่
ครับ
บ่ต้องลบหนีไปไหน
โอ
เอามาทางสกายแลบที่ว่านี่
้
อืม
<laughs> โอ้ เอา มีทีเด็ดครับผมเนาะชุดนี้
อืม
อ่ามีที่เด็ดแท้ๆพี่น้อง อ่าบ่ติ่งไปไสบ่หนีไปไสว่าซั่นเด้อ เนาะ สองงวดติดมีทั้ง เอาไปวิ่นเอา
อืม
เนาะแต่ว่าผู้ก็เย็นยีหลักซีก็คืออยู่ตำแหน่งของมันนั่นแหละบ่บ่เคลื่อนย้าย
อืม บ่อย่าขยับเลย
โอ้
อืม จะขยับทางอื่นแล้วแล้วแต่เอออันนี้ห้ามเด็ดขาดเลย
อ่า โอ้เพิ่นกำชับไว้
อืม อืมห้ามห้ามย้ายเด้ออันที่อยู่ สุดท้ายเนาะเรานั่งนั่นนะเนาะ
ครับ
ปีหน้าไปแล้วนั่นนะ
อืม
นั่งก็ย้ายที่นั่นนะที่กาแฟกาดำนั่นนะนั่น
ครับ
ค่ะ
อืม บอกว่า ตัวนี้ก็อยู่ทางนี้นะอย่าเอาออกว่ากันเอออันนี้ก็อยู่นี่
อืม
นี่นะจะจ้อยจะได้สองอย่างคืออันนี้ก็ของรัฐบาล
อืม อืม
ต่อไป ภาคมืดมืดมันก็เฮ้ตัวนี้อีก
อ่า
โอ
เออ โอ
้มีหลายอย่าง
อ่า
้
ป่าตัวปัว ฟังมืดมืดเอาฟัง
บานนี้ศูนย์ละ
เออ
เอาพี่น้องพิจารณาเอา
อ่าอืม
เอ
ฟังไว้เป็นเป็นแนวทาง
อ่าอ่า เอาจับขึ้นจังไรเนี่ยปูจับขึ้นจังไรเนี่ย
เออภาคนี้แล้วภาค
นะ อ่า
อืมเอาภาคบนภาคล่างภาคพื้นดินภาคอากาศจะไปภาคไหนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอา
ต่างประเทศก็ได้
ได้ อ่าได้เฮตึมเลยว่าซะเด้อพี่น้อง โอ
นั่นแผ่นนี้ก็แตกแล้วบาดนี้ยังจะไปแรงอยู่นี่
้ อืมเอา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 พี่น้องเอา
อืม อืมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยบาดนี้เอาแผ่นใหญ่กว่านี้แล้วบาดนี้
อย่าพลาดครับผม อ่า เอาไปได้ทุกพื้นที่ครับผมสำหรับชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเอาพี่น้องพิจารณาเอา
อ่า
งามบ่งามบ่
อ่า
อืม
บ่งามก็ผ่าน
ครับผม
งามก็ล็อกไว้ในใจเลย
เออขอให้มีโชคมีหมานครับ
อ่า
อันนี้เป็นการบ้านน้ำจิ้ม
อืม อ่าน้ำจิ้มนะ